สวัสดีค่ะพี่น้องเด้อเข้าป่าเก็บเห็ดแล้วสองพี่น้อง กับหมู่ FC หลายคนอยู่มื้อนี้ มาปะยะ
นี่เด้ดอกหนึ่ง
หมานหมานเห็ดอิหยังขึ้นมาหลายแท้ ปวดสปีกภาษาฝรั่งเศสกันอยู่ทางพุ่น FC
FC เวียดนามบ่
เพียเจ้าสิหนักไหมเนาะ
เย่บ่เป็นปัญหา
เฮ็ดท่านได้บานอิหยังเฮ็ดฮอดแตะเกิด บ่หมายถึงว่าเก็บแน่เอาไว้แน่ไว้มันเป็นเสื้อไง บ่เอาเบิดซุดอกประมาณนี้ไง กระตาเขาบ่มีดอกพี่ยา <laughs> ให้ปออยหมดแล้วเทใส่กระตาปออยหมด
น่าจะหลุด
เอา
เอาแล้วก็สิปิด
คุยกับโทรศัพท์เหรอคะอ่านั่งจบคลิป
อืม <laughs> ให้ยายเนาะ ตายคักเนาะเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดเป็นนี่หลายแฮง
แต่ว่าก็หลายแต่กับพี่น้องสองคนนี่ล่ะวะบ่
เอา ถ่าย ถ่ายดอกหนึ่งแต่ว่า เก็บดอกหนึ่ง อ่ะ ถ้าไปค่อยๆพี่น้อง ดอกกันเอาอยู่บ่อยู่หนทางคุณ
พูน บ่
มาสีผ้ายางค่อยๆเด้อพี่น้องค่ะ
เฮ้ยดอกมันน้อยบ่เอาดอกดอกนี่
โอ้ยบ่เอาเนาะ
อืม
บ่งาม
โอ้ย
งามอยู่
ปลามันหกมันน่ะเป็นวาวๆเนาะ
สวยมากเลยยูจะไปได้จะไรแต่
แต่ว่าสิ
แต่ย่าชาแน่นนี่ใช่หรอ
ปายาชาแนนกิติยาบ่เป็นปายา
C'est bon ค่ะ
สวยค่ะมันคนตัด ใจเย็นพี่ยะ โอ้ย งามค่ะ
คุณทางหลังแกแห่งหลาย คืนเรามากวันนี้
ฮะ พี่น้องคะเห็ดไหม
อู้ยใหญ่ใหญ่
ใหญ่ไหมงา
Tu bouges pas, chouchou, il y en a beaucoup.
ต้อง งาต้อง
Tu vas ramasser d'abord.
งาต้อง on, on va faire vidéo avant parce qu'il y en a trop trop ici.
Tu bouges pas, tu laisses comme ça. Non, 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 non. Là, ton pied, il y a beaucoup. Oui, oui, viens là, viens ici, viens ici.
Là là là.
Viens là, viens là. Tu bouges pas.
พี่ยาเนี่ย สองดอกเลย
เห็นบอกเขามาทันมือนี่เนาะ
ฟัง เออสมน้ำหนาปะติเพียคือบ่เอาบอกว่าไอ้งาอยู่เจ้าของเหยียบ เจ้าของสิเหยียบ
Bouge pas, hein, tu laisses là-bas. Hein.
อุ้ย
เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องค่ะอยู่นี่ มีบ้าง
มันมัน
ก็ละมักเบิ่งมันไม่ค่ะ
ไผ เอาแต่แม่
โอ้ยใหญ่ใหญ่
หลายคักเธอ
บ่เป็นอันนั้นกับเปียกสภาพดีดีเด้
มา ใจเย็นนะคะ
นั่งหน่อย คือว่าอีหยังบ่นี่
หลายคักมื้อนี้อู้มาพอแล้วบ่พอคือปีที่แล้ว
ใส่อัน
ปีที่แล้วพ่อเฒ่าหมดเนาะ
อันนี้ครอบหัว
อืม
แต่ก็บ่เฒ่าเฮียฮ่าเอาขึ้นมาเบิ่งดู
ขอไฟก่อนเด้อค่ะมื้อนี้อันนี้อันนั้นแค่ว่า
นั่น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 พ่อไว้ยังวะ นี่มองนี่เราเขามาเอาเป็นตาเอีย
นั่นล่ะตรงนั้นล่ะมันก็มีไปเบิดละเฮ็ดอยู่นี่
เนี่ยโอ้ ไม่อยากแม่บ้านเด้อยากนอนอยู่นี่เด้
ห่อข้าวมากินนี่เด้นอนนี่เด้ว่ะ เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องหลายหลายแต่ดอก
คือพลคนว่าเนี่ย
เอออันอันความที่เจ้าเฮ็ดคลิปเจ้าไปทะเลเห็นแหมเจ้าไปไส
ใหญ่ๆ จ้ะ ไปหน้าบน
อ๋อ
เพียเพียเพียพี่
นี่ เดี๋ยวปอไว้สิเหยียบมาให้
ตำบักหุ่งซั่วซั่วเป็นตาแซ่บแหม
เฮ้ย
เฮ็ด
ไปเที่ยวทะเลก็เอาโคกสากไปน้ำเด้อขวัญ
อืม อะไรอืม
เอาให้ย่ายตัดมัน
เอามาป๊าดว่ะ
อ่ะ ปล่อย
ข่อยนอน ข่อยสินอนแล้วข่อยมันเด้งขึ้นมาห่วยวะ
ห่วยว่าเบิ่งก่อน
มันพากัน นี่นี่ดอกนี้
เห็นยังคะ
อัน
อ่ะเดี๋ยวขวัญสิลกไปให้เด้อสัน
ห่วยวะมันเป็นตาแซ่บแท้วะ
อ่ะ
กูอยากไอ้
หลายคักติดอยู่บ้างนี่
ตัดเบิดแล้วบ่ มันเป็นตาอร่อย แล้วตำซัวซัวโคกกับบักใหญ่นี่แหมตัว
นี่แหละบางเดียวมาเอาได้เป็นตาปีที่แล้ว
โอ้ยอ่อนซ้อนหลายค่ะ อืด อุ้ยเนาะ เจ้ามันงามเด้อพี่น้องเอ้ยดิฉัน
ดิฉันตื่นเต้นอยู่
ดิฉันตื่นเต้นดิฉันปลดเกษียณ
<laughs>
ปีหน้าดิฉันสิกลับไทยแลนด์อุดร ก็สิบ่ได้ซื้อ
เจอเจอกันนะคะที่อุดรนั่นบ่
อือคำชะโนด
คำชะโนดเกาะสวรรค์
อื ม ดิฉันก็สิบ่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินมา
เอาดอกนั้นมาแต่ไหน เก็บเห็ดกับ
เก็บเห็ดบ่น้อค่ะ
กับ kwanjit channel เดือนออกตอมนะ
อกตอม เออเซ็ตตอม
อุ้ยน้องมึง โอ้ยอันนี้แหละ
เตอซุ่มหน่อยๆห่อบ่
เออ นี่ดิ นี่แหละ นี่แหละเฮ็ดอันเฮ็ดอันนี้มันเฮ็ดตุตุ
เฮ็ดอะไร
มองนี่มันสิเป็นจังซี่ล่ะ
ดอกใหญ่คักเนาะ
อืม
โอ้ยสุปีเฮาเห็นแต่เฒ่าได้อยู่นี่เฮาบ่ได้ดอกจูมเด้
เข้ามาแล้วเฮาก็เสียใจพร้อมเนาะ
เที่ยนี้เฮาได้ดอกจูมสมน้ำหน้าเลย คลิปสอง
J'ai vu, j'ai laissé pour vous.
งะ งะแต่วึงะ
Oui, oui, j'ai laissé pour vous.
อุ้ยซีซ่า
Non, parce que puis elle a dit laisser, attendez quoi, c'est pour ça, j'ai passé là, il y a ça, j'ai vu.
แต่ปาดีเห็นเห็นเห็นเนาะ
Non, là, là, où il y a nos souhaits, non.
เลยโอ้ยสวยมากเลย
เดี๋ยวเอาต้องเอาต้องอ่ะ
Bah, je t'attends, t'as vu?
โอ้ยอย่าบุกู้สุดๆแต่เว้ย
T'as vu? สวยเนาะ
งาเอาแม่งอันนั้นออกเนี่ยสัญญาณ
เอาไว้แหละจุดกุ๊บปี้ปุ๊บปี้ควัน
เอาเวตรงกอปัง
กุ๊บกุ๊บปี้ปุ๊บปี้ควันนั่นเลย
ตาเปิ้ลปะ
Quoi, quoi?
เดลิมัส
Non.
พ่อหลายดอกบ่
Ça.
เบิดพองเด้อพองเด้อ
สวยสวยสวย Tiens, si tu veux, pour toi.
พองเด้อ จัวโดนในตรงกอปังเนาะ
Oui, pour mon copain. Ah, putain, il t'a fait. สวยสวย c'est bon.
โอ้ยจะเป็นตัดออกลายเนาะค่ะคุณ
C'est pas grave.
เสียบ่ ฮะ เอา
Aujourd'hui, pas ta boîte, hein, pour,
กุบกุบ
pour mon copain, mais mis ta boîte, hein.
C'est joli hein, chouchou.
มันมันตัดเป็นพร้อมเด้อ
อืมเอาเนาะคนคนบ้านเฮาเนาะ
Pour mon copain.
ปลูกตัวไว้
ปา
หวาน
ด
หวาน
เออ
โอ้ยสวย
ให้ทายนั้นในกระตายอยากทายเต็มพอรอเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ติบจุปาเลก็มีฟออย่ามามีที่ของยางเนี่ย
Merci ยายนะคะ
ยายยายอง
เอาเอาสิเอาให้บ่เอาให้เอาให้ก็เอา
ดี เวดี
J'ai trouvé quand même beaucoup.
C'est bon, hein, j'ai déjà pris. โอ้ยโยนยังเดี๋ยวนี้
C'est bon?
น้องวิวบอกว่าคิดถึงหน้าร้อนจะมาหามาสั่น น้องวิว
C'est bon?
ซาซากันเลยได้พี่ยะ
ดูสองดอก
สองดอกมา
เห็ดมันว่าเห็ดยอนนี่มันดอกไงยังวะ
เต็มไปแล้ว
นั่นยอนหนึ่งมันดอกไงอยู่บ้าง
เต็มไปแล้วตาหนึ่งนะคะ ตาสองกำลังมา
อันนี้เอาพอมันได้มันได้ก็ลองออกมาแล้ว
นี่ นี่เหรอสายย่าไม่ใช่ย่าเหยียบตาเห็ด
นี่ย่าเหยียบเห็ดแล้วก็ว่าเจ้าของบ่เอาบ่
อืม
ฮะปิยาแต่ว่า
ว่าเจ้าของบ่อยากได้
อืม ไปหมดเดียใจว่าสันเมื่อวาน
ปิยาเอ้ยปิยา
อะไรคะ
ไม่เห็นเนาะ
พูดพอๆนะคะเดี๋ยวไม่ให้เป็นลูกสาวนะคะ
ลูกสาวคือลูกสะใภ้
บ้า
สลบสลายอยู่ก็เอามันแน่ บ่แม่นดอกงาม
เห็ดเปียกเต็มอยู่ นะ
คู่ไม่งาคือกระตาให้ได้ป่ะเนี่ย
C'est bien.
งาจุจุมัชปะอี ซี
Oui, darling, je reste là.
อย่าบุก Tu bouges pas, tu laisses là, tu laisses là.
Oui, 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 oui. Oh, j'ai trouvé
งา
Oui. Tu laisses là.
เบิ่งมันสิเหยียบเห็ดฮอร์โมนบ่ถ้ามันไปแล้วพูนเต็มเลยเห็นบ่
J'arrive, tu laisses, tu bouges pas.
On a vu.
Ok, on a vu déjà.
Mon œil.
Oui. Parlez comme il faut. ได้เนาะ
คาเห็ดเนี่ยนะ เออพี่น้องผ้ายางค่อยๆเห็ดลายตรงนี้
พี่พี่
เพี้ยอย่าเหยียบนะ
เดี๋ยว
ผ้ายางค่อยๆนะ
มาแดดบ่
เพี้ยจะอย่าอวยเอ็นขานมาเออไว้กันมันนะ แดดดิ ใจเย็นนะคะ
มันขอโทษที่พี่น้องเพราะหยังเพราะมันต้องเฝ้ากลับไปหาหลาน
หับลูกโรงเรียนอีกแล้วคันบ่ลูกก็มาโอ้ย
เออ เพราะหยังเพราะว่ามันต้องเฮ็ดแบบนี้
ชีวิตยูทูบเบอร์นี่ ไอ้เกียรติห้องบอกว่าอะไรห้อง
มันนั่นล่ะ นั่นคนสวยนี่ล่ะ
โอ้ยเหลี่ยม
มันต้องปาดจังซี่มันเฝ้าไปหาหลาน
ใจเย็นก็ได้พี่ย่า เอาห้องเฮ็ดหยัง เสียใจทำไม
โอ้ดีใจ
อ่าบังให้นะ
โอ้ยนี่เห็นปะ เห็นปะ
เหยียบเราก็เหยียบไป
สีดำสีขาว
สีดำค่ะ
สีดำ
ค่ะ
งาจัวเป็นจิตยา
ไปพี่จิตกับพี่จิต
อะตองอะตอง
ทำไม่ได้ไหนก็ได้
เออคือดอกยังไง
แบบนี้กับ
ไม่ใช่นะ อหย่าง <laughs> โยนไปยังสั่นวะ
นะ
เอามันตกลงมาจากฟ้ากับไม่ห้านั่งเชื่อเห็ด
เอ อ
ปีกานี่ดอกใหญ่อยู่นี่
สะอ่อนซ่อน
เอาแต่ได้เปิดกล้องอยู่อันเจ็ดตัว
สองดอก อ่าสุดท้ายเราก็ต้องมาจุ้มหัวกันเหมือนเดิมค่ะ
เห็ดไม่อึดหรอก แต่คนตัดน่ะมันคือคนเดียว
แต่ว่าไม่มีคนตัด เออ คนตัดเนี่ย จังเห็นเห็ดอันนี้
ต้องเป็นปายาตันคนตัดยังแมน
เออ เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
กะสิได้
โอ้เหลี่ยมยังจังเบีย
แต่มัน
คนไทยเป็นแบบนี้เลยมัน อืมเลิศ
ถ้ามันไม่มีแดดมั้งนี่
โอ้งามอยู่งามอยู่
เอา
เออถ้าเป็นแห้งๆตัว
อะ
กำลังไปแล้วค่ะกำลังไปแล้ว
ค่ะค่ะมาเลยค่ะเยอะแยะ
เพื่อว่าเห็ดอันนี้หลายเนาะ
เฮ็ดอันนี้แหละเธอมันแสบ
เพื่อเอาบ่
น้อเอาเฮ็ดใหญ่ได้เนี่ยมันเฮ็ดหน่อยได้เนี่ย
อ๋อ
นี่พี่ยะ
เอาไหมจิต
ไปกินบ่ตัดงามสิไทย
ข้างล่าง
หลายคักค่ะนะ
ไม่คนตัดสรุปมากคือตอนไหนให้ใครตัดเนาะ
ขา
เฮ็ดอันนี้
ไปในสบานบ่
บาน
มืออื่นบานเบิดแล้วน้อง
อ่ะหามันได้พ่อคลิปดู
มา
ไปค่อยๆพี่น้องค่ะเห็ดมันหลาย อืม
ใส่ใส่ใส่ ใส่มันเป็นแถวน่ะ เดี๋ยว เอาขึ้นเหลียวไป
ตอนตอนเห็นเราตอนเห็นเรา
เอา
เศร้าเห็นก็เศร้าเห็นไปเลยเด้
เออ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 เดี๋ยว
เห็นไป นั่นละเอา
เอาถ่ายรถสัน
อืม
ถ่ายเบื้องหลังช่องจิตยามาชาแนลกับไปยา
ไป
พ่อได้ตนเองล่ะ โอ้เออ
เอาดอกเดียวนะ
เห็นบ่จิต
แม่งกลับมาถ่ายหมองดอกยังไงเนาะ
อืม แม่อยู่ได้ล่ะ
ขาเป็นยังไงค่ะขากวางอยู่อ่ะ
ได้ บ่ขาด อืม
แล้วกันกับบ่ว่าให้ข่อยฟังเวลาเมียไปพาขาห้างก็เลย
เอา เต็มเต็มเลยค่ะบักฮาว่าสั่น
บ่ว่าหยังข่อยโทรไป
เฮ็ดตรงนี้ปกติเฮาสิมาทันแต่ตอนมันเฒ่าเนาะ
อืม
ปีนี้เฮาบ่เฮามาทันมันตอนมันจุ่มเนาะ
อืม
ให้ป้าอ้อยให้ป้าอ้อยเด้อ
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เมือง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 นั่งดูเมือง
งาอาต้องอาต้องกิติยา เนาะอาต้องกิติยา
Attends, mon, mon œil, oui, à chaque fois, j'ai tout, ouais, attends, attends, attends.
Bah oui, c'est comme ça.
เฮ็ดใส่อันนั้นไหม
จิตไปทายน้ำไอ้งาจิต
อะต้อง บ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
เอาแม่ กิติยา
ปิดคลิปเนาะนี่เนาะ
จก
จกจกจกเก็บ
จกเอาสิคะคุณ
ก็สิโจกอยู่นี่ล่ะค่ะ อุ้ย
งามบ่ งามเด้อเนาะ
ปีนี้ยังไงมันเสียเลยมีด
อยู่ในหลุม <laughs> เฮ็ดตกหลุม น่ะ
อืมโจก
จกค่ะจก
มันมีคนตัด <laughs> โอ
มีแต่ยูทูบเบ้อร์จกกันเอง
ยเอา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 เบิ่งอยู่ใต้ต้นไม้เลยจ้ะ โอ้ยเอาวางไว้ก่อนแน่เถอะ
เอากิติยา
เออ นั่นน่ะ โอ้ย ดอกบักไง
<laughs> ใหญ่เกินไหม
อือ เบิ่งนะ เบิ่งใต้ต้นไม้นี่จ้ะ
ใหญ่เกินไปไหมคะ
พุ่นน่ะใต้ต้นไม้บักคักเลย แค่นี้ก็แบบสุดยอดมากเลย
แค่นี้ก็หนักแล้วใช่ไหมเอาไม่ไหวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดไลเฮ็ดไล พี่หนูเพื่อนหนู ลาย เดี๋ยวมาถ่ายมาถ่าย เดี๋ยวพี่น้องเจ้าว่าข่อยโลเล่เด้อข่อยสิ คือออกให้ถ่ายเบิ่งคักๆ <laughs> ของสันแน่แน่
เออ
ถ่ายยัง
เดี๋ยว
โอ้ย ได้ยัง
อืมเถอะ เอ้ยคนตากล้องนางแบบก็บ่มีเนาะมาถ่ายมาจ้องให้เนาะ
อืมงามคักเนาะป้าดพี่น้องคะ
ค่ะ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 
เอาไป
แล้วแล้ว
ช่วงนี้บ่มีคนตัดเขาก็ดึงเอาเนาะดึงเอาแล้วเขาก็ยังสิไปปาดขาเนาะ
<laughs>
ใหญ่มาก
เออสะอ่อนนะซ้อนเอาสะอ่อนซ้อนจ้ะ
อืม บ่ดอกง่ายดอกดอกนี่
ไม่ใช่ไปเลย
อ่ะลุกขึ้นมา
เอาโอ้ยเบิ่ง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 
สวย ฟ้าของนึงบ่ ผู้ตัดเท่ากับไปใส่บุเอายัง
อู้เอา
ดอกง่ายเจ้าของกล้องเขาเอาเด้อ
ดอกน้อยให้
นี่ เอาไหมขั้นจะเอาติ
ให้คนน่ะติ
เออเบาก็จะเอาสัน
เอาดอกนี่
อ่ะแล้วอีติมีก็ยังไม่หันจะดอกยังไง
ก็มาเอาอีกเนาะ
เมียน
นั่งอันนั้นแล้วได้อยู่บ่
อุ้ยกระต่ายเหยียบเฮ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาทายไหมเธอ
พูดน่ะโอ้ยซุ่มเลย
ซุ่มนี่แม่ติ
พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ย
ทายทายให้ป้าอ้อยตัด
มาเอาแม่ป้าอ้อยมาตัดฟังโทรศัพท์โอ้บ้านบุหรี่เจ้าอยู่ไสเนี่ย
เพียไป ข่อยเราบ่เห็นหุงข่อยหลอนแดดไหม
หืมเอานี่ฉันอยู่ไส
ตัดให้เพีย
ค่อนข้างอีสานตาร้อนอยู่
อืม
มันหลายโพดสิ
เพียไว้ไว้มาข้างนี้ไว้บ่ถือดอก
เอาเออ นั่นแหละสองดอก
อันนี้ก็พากันคุบเอาคุบเอาเลยบัดนี้
เพีย ไว้บ่ถือทาง
ผู้ตัดเห็นแต่แหวนเพชรเอาแต่เพชรมาสสน
อ่ะ
<laughs> โชว์
บ้านนี้กำไรข่อยก็ขาดแม่ย่าเฮ็ดจังไดวะ
โอเค
กางเกงข่อย
แม่
ไปพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ
กินได้มาแล้วบ่
เฮ็ดหลายคักเอามึงดูมึงดูเฮ็ดหน้าเทียละ
อุ้ยปอมองกุปัง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ